สูงนะแม่ เป็นวัดป่าเลยแหละ
ต้น
อืม
ศรีสะเกษถ้าไม่ตัดไม้ก็จะเป็นป่าดงดิบหน้าดงดิบเลยนะ
อืมนี่ถึงแล้ว
อันนี้เรามาวัดอะไรนะพี่
วัดปราสาท
วัดปราสาท
นี่โอ้เขาทำ
สวยนะ
อลังการนะ
เขียวดีนะ
เขาบอกเขาบอกเขาบอก อืม เป็นป่าวัด
อยู่ในหลืบ
โอ้ดูต้นไม้เขา
ไม่มี
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
แม่ตะเคียน
โอ้
ตะเคียนแม่ตะเคียน นี่ปราสาทปราสาท
อ๋อนี่ไงปราสาท
มีกระถิน
โอ้พญานาคนี่ไงพญานาคที่เขาว่างาม
เออก็ไปจอดก่อนสิครับ
มาหน่อยเด้อ ต้น นี่ก็ร้อยปีเนี่ยมันไม่งั้นจะใหญ่ขนาด
ถึงแล้วครับ ขอบคุณครับ พระศิวลีเนี่ย พระศิวลี อารมณ์ทางไหนลูกลงทางโน้นก็ได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับน้องเหลิมเช่นเคย วันนี้พามาวัดปราสาทนะครับผม พามาดู ปราสาทนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผมที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม อากาศก็ <laughs> ร้อนๆหน่อย มาช่วง สายๆนะครับผมก็ ประมาณนี้ เป็นวัดป่านะครับ ร่มร่มเย็นนะครับ ต้นไม้ก็เยอะอยู่นะครับผม วัดบ้านปราสาทนะครับผมตั้งอยู่ตำบลปราสาทนะครับอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ปราสาทนะครับมีลักษณะเป็นอาคารที่ก่อด้วยอิฐนะครับผมสามหลังนะครับผม ตั้งหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับผมเรียงตามแนวทิศทางเหนือและใต้พื้นฐานศิลาแลนเดียวกันนะครับผมองค์ปราสาทมีแนวกำแพงแก้ว ก่อด้วยศิลาแลน ล้อมรอบนะครับผมมี โครงบุระหรือซุ้มประตูอยู่ทางด้านทิศตะวันออก ด้านทางทิศใต้นะครับ มีห้องที่เป็นกำแพงนอกกำแพงทางทิศตะวันออกห่างออกไปประมาณ สามร้อย เมตรนะครับผม มีบางลายครับผม ก็คือเป็นสระน้ำขนาดใหญ่นั่นเองนะครับ บางลายนะครับผม กำหนดอายุโบราณสถานราวประมาณพุทธศักราชที่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ประมาณนี้ครับผม องค์ปราสาทที่เห็นในปัจจุบันเป็นการบูรณะดัดแปลงในสมัยหลังซึ่งมีลักษณะเป็นธาตุ ถุตามแบบศิลปะลานช้างประมาณนี้ครับ ล้านนาล้านช้างประมาณนี้ โดยก่อด้วยอิฐนะครับผม ถือปูนรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพิ่มมุม เหนือเรือธาตุมีลักษณะเป็นชั้นจำลองอาคารขนาดล่องหลังซ้อมกันขึ้นไป ก็คือซ้อนกันขึ้นไปนั่นเองประมาณนี้นะครับผม องค์กลางมีประตูทางเข้าออกเฉพาะด้านหน้า อีกสามด้านก่อทึบเป็นประตูหลอกสำหรับองค์ด้านข้างนะครับผมทั้งสองหลังไม่มีประตูทางเข้านะครับ แต่จะก่อทึบเป็นประตูหลอกทั้งสี่ด้าน การบูรณะดัดแปลงด้วยปราสาทนี้ทำให้ปราสาทบ้านปราสาทมีลักษณะผิดแปลกไปจากปราสาทแห่งแห่งอื่นๆนะครับผม ซึ่งที่อื่นจะไม่เป็นแบบนี้นะครับผมกรมศิลปากรได้จัดสรรงบประมาณเพื่อดำเนินการขุดแต่งเขียนแบบบูรณะโบราณสถานปราสาทบ้านปราสาทในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และดำเนินการบูรณะเสริมความมั่นคงระหว่างปีนะครับผมในพุทธศักราช สองห้าห้าห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับผมนะครับผมก็เป็นลักษณะที่ที่ผมเคยไปดูไม่ว่าจะเป็นวัตถุโบราณต่างๆก็จะไม่มีลักษณะแบบนี้นะครับผมประมาณนี้ ก็ลองไปเที่ยวชมดูได้นะครับผมก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าวัตถุโบราณนะครับผมก็อายุก็เยอะพอสมควรนะครับผมก็ลองไปดูนะครับผมไปกราบไหว้ขอพรนะครับผมก็มีนะครับผมเป็นวัดที่แบบก็กราบไหว้ก็ก็คือดีนะครับผมมีบารมีนะครับผมประมาณนี้เพราะว่าเป็นวัดเก่าแก่นะครับผมอันนี้เป็นองค์พญานาคนะครับผมก็เคยมีตำนานแต่ตำนานผมไม่ชัวร์นะครับผมก็เลยไม่กล้าบอกกล่าวเท่าไหร่นะครับผมได้แต่ฟังคร่าวๆนะครับผมยังไม่ชัวร์ก็เลยไม่กล้าที่จะประกาศนะครับผมแต่ว่าเคยมีตำนานนะครับผมพญานาคก็จะสวยงามประมาณนี้นะครับผมวัดแห่งนี้ก็จะมีอ่าเป็นเกี่ยวกับการศึกษาเหมือนกันนะครับผมถ้าเราเข้าไปเนี่ยเราสามารถสแกนบาร์โค้ดได้นะครับผมเนี่ยป้ายนะครับผมก็จะมีลักษณะให้ดูว่าการสแกนบาร์โค้ดนะครับผมว่าจะดูว่าวัตถุโบราณพิพิธภัณฑ์ต่างๆเนี่ยมัน อ่ามันจะมีประวัติความเป็นมานะครับผมอันนี้ก็จะคือเป็นโบสถ์นะครับผม ก็สวยนะครับผมถือว่า โบสถ์แบบก่อด้วยอิฐอย่างนี้ถือว่าแบบโหแบบ ใช้งบประมาณเยอะเหมือนกันนะครับผมตอนนี้วัดก็ก็หาเงินเพื่อที่จะสร้างอยู่เหมือน สร้างเพิ่มเติมอีกนะครับผมยังยังต้องปรับปรุงอีกเยอะอยู่นะครับผมก็เป็นวัดที่แบบว่า อ่าไม่ได้เจริญมากเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็มีประสบ เขาเรียกว่าอะไรก็มีวัตถุโบราณอะไรอย่างนี้นะครับผม มีพระสวลีนะครับผม องค์ ก็เป็นชาวบ้านศรัทธากันนะครับผมก็ได้สร้างนะครับผมประมาณนี้ กโบสถ์โบสถ์ก็เข้าไปได้นะครับเพราะว่า เข้าไปแล้วก็ปิดประตูด้วยแค่นั้นเองนะครับผมไปเป็นประตูไม้ก็หนักอยู่นะครับผม ตอนนี้กำลังปรับปรุงในส่วนตรงนี้อยู่นะครับผมก็ยังมีการทอดกฐินอะไรอย่างนี้อยู่นะครับผม ประมาณนี้มาแวะมาทำบุญนะครับได้นะครับผมแล้วก็มี ต้นแม่นางตะเคียนด้วยนะครับต้นใหญ่เลยนะครับผมเดี๋ยวนี้เราจะเข้าไปกราบไหว้ในโบสถ์ก่อนนะครับผม องค์ประธานก่อนนะครับผมผลักประตูเข้าไป ประตูหนักอยู่นะครับผมผมก็ผลักเข้าไป นะครับ เข้าไปดูได้นะครับผมเราก็ น้องเหลิมที่ทำคลิปขึ้นมาก็เพื่อส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับผมแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งหลักสำคัญของน้องเหลิมก็คืออยากจะส่งเสริมในเรื่องของการกราบไหว้พระทำบุญนะครับผมสร้างกุศลนะครับผมไม่มีตังก็สามารถไปได้แค่ก้าวเข้าไปนะครับผมก้าวเข้าไปกราบไหว้พระนี่ก็คือเป็น สิ่งที่ คนเราเขาเรียกว่าชาวพุทธไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธไม่ว่าจะเป็นชาว ทุกภาคส่วนนะครับผม ก็สามารถที่จะกราบไหว้ได้การกราบไหว้ก็คือหนึ่งแล้วที่เราเข้าไปคือหนึ่งคือแสดงความศรัทธานั่นเองนะครับผมนี่ก็เกิดบุญกุศลแล้วนะครับผมคิดดีพูดดีก็เป็นบุญกุศลแล้วนะครับผมต่อให้ไม่มีเงินก็สามารถเข้าไปกราบไหว้ได้นะครับผมแล้วก็มีดอกไม้ธูปเทียนให้นะครับผมแล้วก็ บูชาได้ตามศรัทธานะครับผมแล้วว่าชุดละยี่สิบบาทนะครับผมประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่แล้ว ก็ตามศรัทธานะครับผมประมาณนี้วันนี้ก็พาแม่กับ พี่ชายมานะครับผมเป็นแม่ที่นับถือแล้วก็พี่ชายที่นับถือนะครับผมประมาณนี้นะครับผม ก็พามา โบสถ์นะครับผมก็พาหลานๆมาด้วยนะน้องทาม
น้อง
น้องทามครับสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยแล้วทักทายท่านผู้ชมหน่อยแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับหนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไรครับทามวันนี้มาทำอะไรลูก วันนี้มาทำอะไร ไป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 ไหว้พระไปลูกไปถอดรองเท้าเลยเด้อ อืมไปขึ้นไปเออนั่นแหละ ไป ยังขี้อายอยู่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเอ่อนะครับดอกไม้ธูปเทียนนะครับผมตามศรัทธานะครับผม ก็จะมีแอลกอฮอล์มีอะไรให้นะครับผมเพื่อป้องกันโควิดอยู่นะครับผมก็มีห้องน้ำมีอะไรนะครับผม ก็มีนะครับผม มีการทอดกฐินนะครับผม มี Wi-Fi ฟรีด้วยนะครับผมบ้านปราสาทนะครับผมก็จะมี Wi-Fi ให้ฟรีของ True นะครับผม มีการทอดกฐินนะครับผมเพื่อบำบูรณะนะครับผมยังสร้างต้องสร้างนะครับผม ยังต้องมีการสร้างอีกเยอะนะครับผม ก็เป็นวัดที่แบบ ร่มเย็นนะครับผมก็ป่าไม้เยอะนะครับต้นไม้ก็เยอะนะครับผมอันนี้จะพาไปดูกราบไหว้แม่นางตะเคียนนะครับผมกราบขอพรท่านได้นะครับผมก็ตามศรัทธานะครับผมอยากจะเอาน้ำผลไม้มาถวายก็ได้นะครับผมก็ตามศรัทธาของเรานะครับผม ต้นไม้นะครับแม่นางตะเคียนก็จะใหญ่ มากเลยนะครับผม มีหลวงพ่ออยู่ด้วยนะครับผมกำลัง อ่า อ่าอะไร ทำไม้กวาดนะครับผมประมาณนี้เราก็จะกราบไหว้กันนะครับนะครับผม แม่นางตะเคียนนะครับผมต้นก็ใหญ่นะครับผม นี่ก็พามาดูตรงกุฏิหลวงพ่อนะครับผม ท่านก็จะอยู่ เดินครับเดินเดิน แต่ทางที่จะเข้ามาแหละครับผมก็จะเป็นกุฏิหลวงพ่อก็จะเห็นป่าไม้ก็เลยป่าไม้ก็จะร่มเย็นมากเลยนะครับผม ร่มเย็นมากแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ ผมคิดว่าอายุน่าจะเป็นร้อยๆปีแล้วล่ะครับต้นไม้นะครับผมเพราะว่าใหญ่มากเป็นวัดที่เก่าแก่นะครับผม ก็ น้องเหลิมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับผมไม่มากก็น้อยครับผมก็มากราบไหว้ได้นะผมแวะเข้ามานะครับผมก็ประมาณนี้ก็ คลิปวิดีโอนะครับผมก็ทำขึ้นมาก็เพื่อที่จะส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการกราบไหว้พระทำบุญเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวเองนะครับผมก็วันนี้พาหลานน้อยมานะครับผมก็อยากจะปลูกฝังปลูก ฝัง คนรุ่นหลังๆนะครับผม ให้เขาได้มีโอกาสได้สร้างบุญกุศลนั่นเองนะครับผมไม่ได้เข้าวัดเข้าวานะครับผมได้ผูกบุญสัมพันธ์กับหลายๆที่นะครับผมหลายๆเขาเรียกว่ากัลยาณมิตรที่ดีนะครับผมอันนี้เป็นข้างนอกนะครับผมเดินมาข้างนอกแล้ว นะครับผม ก็ มาแวะมากราบไหว้ทำบุญสร้างกุศลกันด้วยกันได้นะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ